คามมันน่นเอานโอ้โอ้ปัมแล้วเสียใจเสร็จเสร็จเสร็จอย่าทำเขาวมันหวงมันหวงไเป็นแฟนแล้วมันไม่ให้เอาลไม่เล่นพอมันมันหวงนะมันไม่ใ